ราศีพิจิก ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ในเดือนมิถุนายนปี 2565 ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพิจิกเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ในช่วงวันที่ 1 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ในภพปุตตะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะเข้าไปนะคะ มีความสัมพันธ์กับบุตรหลานบริวารมากขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่คุณก็จะมีไอเดียมีความคิดอยากลองอยากทำอะไรใหม่ๆ และดาวอังคารเองก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ก็ยิ่งเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้คุณรู้สึกว่าอยากลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วคุณก็มีความขยันขันแข็งด้วย แต่การที่ดาวอังคารของคุณอีกดวงนะคะ สถิตอยู่ในภพอริ แล้วก็มีดาวพุธซึ่งมาจากภพมรณะร่วมอยู่ด้วย อาจทำให้คุณต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย พอมาในวันที่ 7 มิถุนายน ดาวพุธนะคะ ก็จะย้ายออกจากภพอริในดวงชะตาของคุณ เรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยก็จะเบาบางลงไป ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการพูดการเจรจาข้อตกลงเอกสารสัญญาต่างๆ เมื่อดาวพุธย้ายออกไปนะคะ ถือว่าจะมีความราบรื่นมากขึ้น ใครนะคะที่กำลังรอข่าวดีก็เตรียมรอรับไว้ได้เลยนะคะ และในวันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในราศีเมถุน แล้วก็มีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่าราชาโชค ก็ถือว่าดาวอาทิตย์นะคะ จะช่วยส่งผลดีในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณ คุณอาจจะได้นำงานเก่าๆนะคะ กลับมาทำใหม่ก็ได้ แล้วก็ยังเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่จะได้โยกย้าย เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนงาน หรือว่าอาจจะได้ไปทำงานในที่ไกลๆก็ได้ หลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ จะส่งผลดีให้คุณกับต่อเนื่องยาวๆนะคะ ไปอีก 3-4 เดือนเลย วันที่ 19 มิถุนายน ดาวศุกร์ก็จะย้ายออกจากภพอริเหมือนกัน ก็จะส่งผลดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของการหารายได้ แล้วก็จะดีในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ใครที่ว่ารู้สึกติดขัดด้านการเงิน พอดาวศุกร์ย้ายก็จะทำให้สถานการณ์ทางการเงินของคุณนะคะ รวมไปถึงความรักของคุณก็ดีขึ้นด้วย ส่วนดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะโคจรร่วมกับดาวพฤหัสไปจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน ก็ถือว่าดวงคุณยังดีนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่จากเจ้านาย หรือว่าหากคุณไปเริ่มต้นลงมือทำอะไรในระยะนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะคะ เป็นอย่างดี ดูในด้านการงานนะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 มิถุนายน ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานก็ยังโคจรเล็งกับลัคนาราศีเกิดของคุณ คุณก็อาจจะดูวุ่นวายแล้วก็เหนื่อยบ้างนะคะ เพราะจะมีอะไรให้คุณต้องเข้าไปทำอยู่ตลอดเวลา เป็นเดือนที่งานอาจจะค่อนข้างรัดตัวนะคะ อาจจะต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้ว แต่ข้อดีนะคะ คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ เรื่องงาน และก็สำหรับบางคนก็จะได้ทำงานร่วมกับคนรักหรือว่ากับแฟนก็ได้นะคะ หรือว่างานที่ทำอยู่ก็จะชักนำให้คุณไปเจอกับคนที่ถูกใจ คนที่ใช่ก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ วันที่ 15 มิถุนายน ดาวการงานก็จะย้ายไปโคจรเป็นราชาโชค อยู่ในราศีเมถุนนะคะ ซึ่งเป็นภพมรณะ ก็เป็นช่วงจังหวะของการงานที่จะได้ไปทำงานในที่ไกลๆ มีเกณฑ์ได้โยกย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานนะคะ เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ถือว่าจะมีความสำเร็จมีความมั่นคงตามมาด้วย แล้วก็ดวงดาวก็ยังส่งเสริมหน้าที่การงานนะคะ ที่เกี่ยวกับงานต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้ ดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณ ไปโคจรอยู่ในภพปุตตะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เดือนนี้นะคะ คุณก็จะเต็มไปด้วยไอเดีย เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ คุณจะมีช่องทางในการหารายได้เพิ่ม เป็นช่วงที่คุณคิดอยากจะมีเงินเยอะ แล้วก็อยากจะลงทุน ซึ่งหากตัวคุณนะคะ ได้มีการวางแผนมาแล้วนะคะ ก็ขอให้เริ่มต้นลงมือทำกันได้เลย ไม่ว่าจะไปลงทุนในการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ คุณจะมีดาวพฤหัสนะคะ ที่คอยส่งเสริมดวงชะตา ให้คุณมีความโชคดีไปตลอดทั้งปี และที่สำคัญก็คือดาวพุธซึ่งเป็นดาวลาภะดาวโชคลาภของคุณ แล้วก็ดาวศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนของการเงินแล้วก็ความรักเดือนนี้ก็จะย้ายออกจากภพอริ ซึ่งเป็นภพเสียของดวงชะตาของคุณแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ การเงินที่คาดหวังเอาไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะหามาได้อย่างที่ตั้งใจ หรือว่าถ้าหากคุณกำลังเดือดร้อนคุณก็จะมีปาฏิหาริย์ทางการเงินเข้ามา อาจจะมีกัลยาณมิตรมีผู้ใหญ่ที่นับถือนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ให้คุณพ้นจากวิกฤตได้ ส่วนในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ามีอยู่เหมือนกันนะคะ บางคนโชคลาภของคุณจะมาในรูปแบบของเงินมรดก หรือว่าเงินประกันภัยต่างๆก็ได้ ดูในด้านความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก่อนวันที่ 19 มิถุนายน ดาวศุกร์ก็ยังโคจรได้มาตรฐานที่เป็นประนะคะ แล้วก็ยังโคจรอยู่ในภพอริอีกด้วย ดังนั้นสำหรับคนมีคู่ก็ต้องระวังในเรื่องของการที่จะไปทะเลาะกับแฟนก็ได้นะคะ ส่วนคนโสดช่วงนี้ความรักค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคมีคู่แข่ง หรือบางทีเราอาจจะไปรักคนที่เขาไม่รักเราก็ได้นะคะ อดทนรออีกนิดนึงนะคะ หลังวันที่ 19 มิถุนายนดาวศุกร์ก็จะย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ จะเป็นจังหวะที่คุณอาจจะเนื้อหอมมากขึ้น แล้วก็มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักก็จะกลับมาดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ใจกันมากขึ้นด้วย จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ